สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาติดตามเรื่องราวของช้างไทยไปเอเวอร์ตันกันต่อครับเราเล่าไปแล้วทั้งหมดสามตอนนะครับซึ่งตอนหนึ่งคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของโปรเจกต์นี้เรื่องตอนที่สองเป็นเรื่องราวของโครงการทั้งสองรุ่นที่ทำเอาไว้มีใครประสบความสำเร็จโดยการได้เข้าสู่รอบสุดท้ายและไปใช้ชีวิตที่อังกฤษแบบจริงๆกับ Academy ของทางเอเวอร์ตันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปฝึกซ้อมแบบจริงจังแบบต่อเนื่องมากนักนะครับในบางโปรเจกต์แต่ว่าทุกอย่างมันคือการลองผิดลองถูกและทำให้เด็กไทยได้รู้ว่าประสบการณ์ต่างแดนมันไม่ได้ง่ายรุ่นพี่ในโปรเจกต์แรกช้างไทยไปเอเวอร์ตันรุ่นที่หนึ่งก็ได้แชร์เรื่องราวให้เราฟังไปแล้วนะครับว่าอย่างน้อยสิ่งที่พวกเขาได้กลับมาก็คือวิธีคิด mindset ทัศนคติและมันก็ติดตัวบางคนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับหนึ่งนั้นคือลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอย่างสมปองสอเลเองเขาก็บอกว่าความสุขของการได้เล่นฟุตบอลก็คือจุดเริ่มต้นในตอนที่เล่นและวันนี้ก็ยังเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตสำหรับการเป็นนักเตะอาชีพขณะที่ธงรัตพลหรือว่าในปัจจุบันชื่อของเขาก็คือพัฒพลเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายแขวนสตั๊ดไปแล้วแต่เขาก็บอกว่าจุดสำคัญที่นักเตะไทยจะต้องก้าวไปให้ได้ก็คือความกล้าที่จะต้องอยากไปพิสูจน์ตัวเองในต่างแดนทำให้รู้นะครับว่าคนไทยก็มีฝีมือไม่แพ้กับเด็กจากประเทศอื่นๆวันนี้รุ่นที่สองนะครับได้พูดคุยกันต่อนะครับก็คงจะเป็นรุ่นของรณชัยรังสีโยนฤพลอารมณ์สวัสดิ์แล้วก็ศักรินทร์จันโยธาผมมีโอกาสนะครับได้พูดคุยกับทางแซมรณชัยรังสีโยจะเก็บมาฝากแล้วก็เล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันรวมถึงดวงนฤพลอารมณ์สวัสดิ์ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของทั้งสองคนกับเริ่มต้นกันก่อนที่ดวงนฤพลอารมณ์สวัสดิ์นะครับเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นที่อยู่ในโครงการทั้งสองรุ่นที่ยังเล่นในลีกสูงสุดเหมือนกับที่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเล่นอยู่กับโปลิสเทโรส่วนนฤพลเนี่ยอยู่กับทางนครราชสีมาไปฟังเรื่องราวของดวงหน่อยครับกับประสบการณ์ครั้งแรกในต่างประเทศและสิ่งที่เขาได้กลับมาจนถึงวันนี้และนำมาปฏิบัติใช้กับการเป็นนักเตะอาชีพในไทยครับ
ก็ในหัวผมก็ผมก็หวังอยู่ก็เหมือนกับว่าผมมันก็มาดีอะผมก็ไม่รู้พูดไงคือแบบผมผมก็ว่าผมเล่นดีผมมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีในหัวเหมือนกันที่แบบว่าเออกูต้องติดวะอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าตอนมาแรกๆก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอแบบว่ามันได้เล่นได้คัดกับเขาไงก็คือแบบว่าเออเอ้ยกูว่ากูก็สู้ได้วะอะไรเงี้ยผมคิดในหัวคือว่าผมก็ว่าผมก็เด่นนะครับอะไรเงี้ย
เออ ยุคนั้นมันเหมือนกับว่ามันจะต่างจากรุ่นหนึ่งก็คือว่ามันจะได้คัดเยอะขึ้นใช่ไหมเหมือนรุ่นแรกมันคัดอยู่สามวันเองมั้ง
ใช่ สามสี่ห้าร้อยคนนะครับก็เหมือนทั่วประเทศนะพี่ก็มาคัดกันนะครับเหมือนลงทีมกันแบบเจ็ดเจ็ดหกหกอะไรเงี้ยครับเล่นไปเรื่อยๆแบบใครดีก็เก็บไว้ใครดีก็เก็บไว้อะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะติดนะคือผมคิดว่าน่าจะมีพวกไอ้กรไอ้โน้ตไอ้โก้ที่ผมคิดในหัว
กรนะนี่เหรอณัฐฤทธิ์ธรรมรโสพลเหรอ
ใช่ครับไอ้โก้สักกลินนี่คือติด
ไอ้โน้ตจักรพันธ์ใช่ไหม
ใช่ครับที่ที่ที่ผมคิดว่าน่าน่าน่าจะติดคือชุดนั้นก็คือแบบพวกมันก็แบกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ผมกับไอ้แซมคือไม่ไม่รู้ว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยผมก็เพิ่งเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพได้ไม่กี่ปีครับแต่อยู่อัสสัมอะไรเงี้ย
เออ เปลี่ยนโลกเรายังไงบ้าง เล่าให้น้องๆฟังหน่อย เพราะว่าการไปอังกฤษปัจจุบันเนี้ย การจะไปเก็บตัวที่อังกฤษแบบ แปดเก้า เดือนเป็นไปไม่ได้นะดวง ตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยมากอะ ดวงเล่าแบบเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไง
คือพูดง่ายๆคือการเรียนพวกผมไม่เอาอยู่แล้ว แต่คือแบบ
<chuckles>
โดน <chuckles> โดนพวกผู้ใหญ่เขาบังคับให้ไปไปเรียนก่อนอะไรเงี้ยครับว่าเอออย่างน้อยมันก็พอรู้ว่าเออแบบคุยกับเขายังไงอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็มั่วๆตัวๆไปอะไรเงี้ยก็นั่นแหละมีเรียนภาษาก่อนมีฝึกแบบพวกเบสิกทักษะหลังซ้อมเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็
พูดถึงว่ามันมีโอกาสไหมที่จะอยู่ต่ออะ
ถามว่ามีไหมอะพี่ผมว่ามันมันก็มีนะครับแบบผมก็เคยขึ้นไปชุดไปซ้อมกับพวกชุดสำรองเขาอะพี่ที่แบบว่าคือผมเหมือนกับว่าผมมีผลงานดีหน่อยอะไรคือแบบผมได้เล่นตลอดได้ลงเก้าสิบตลอดเงี้ยที่นั่นประมาณหกเจ็ดนัดติดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าแบบเหมือนจะดันผมขึ้นไปแบบลองเล่นในชุดสำรองดูอะไรเงี้ยคืออาจารย์จุนก็บอกว่าเออแบบไอ้ดวงมึงตั้งใจนะอะไรเงี้ยแบบเพิ่งสิบสิบหกกันเองสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ย
อืม
พอถ้าแบบชุดสำรองคือมันแบกเยอะมากไงพี่พอไปเล่นชุดสำรองปุ๊บโอ้โหผมไปไม่เป็นเลยทีเนี้ยยิ่งไม่มีพวกไอโก้ไอแซมอย่างเงี้ยโอ้โหแบบไม่รู้จะเล่นยังไงเลยอะจ่ายบอลให้ใครอะไรเงี้ยพี่คือแบบผมขึ้นไปซ้อมคนเดียวขึ้นไปเล่นคนเดียวเงี้ย
อ๋อ คือตอนนั้นน่ะมีดวงเดียวที่หลุดไปได้เหรอ
แล้วเจอ
ที่เคย เคยไปซ้อมกับชุดสำรองอะนะ
เหมือนไปอุ่นเครื่องหรือเหมือนไปอะไรสักอย่างอะเจอแมนซิตี้ผมจำได้เลยผมเล่นไม่ได้เลยคือพวกผมมันมีแข่งตลอดแต่แค่แบบว่าช่วงมันจะมีแบบผมมากันแรกๆที่แบบเล่นกันอย่างเงี้ยผมลงแบบหกเจ็ดนัดติดเก้าสิบตลอดอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะลองดูอย่างเงี้ยพี่ว่าแบบเออถ้าแม่งขึ้นแบบไปอีกระดับหนึ่งมันจะเล่นได้ไหมแต่พอไปเล่น
อา โอ้โฮ
โอ้เล่นไม่ได้เลยพี่เล่นโคตรยากมันเร็วแล้วแบบว่ามันหนักหน่วงทุกจังหวะเลยอะแบบพวกที่พวกผมเอาตัวรอดได้เพราะว่าผมว่าเทคนิคกันล้วนๆเลยอะคือ basic เทคนิคเราแม่งไม่เป็นรองแน่นอนพี่แต่แค่แบบว่าความแข็งแรงแล้วแบบพวกทัศนคติเราเงี้ยแบบยังสู้ที่นั่นไม่ได้ผมว่าเด็กที่นั่นมันแบบมันอยากเล่นมันจริงๆอะครับคือแบบเหมือนบ้านเราเงี้ยอ้าวพอแบบได้เล่นหน่อยปุ๊บแม่งอ้าวมีเงินมามีอะไรมามีชื่อเสียงหน่อยแม่งก็เริ่ม act แล้วเหมือนแบบเออกูก็เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ที่นู่นคือแบบว่าถ้ามึงขึ้นมาชุดสำรองได้กูก็ต้องไปชุดใหญ่ให้ได้อีกอะไรเงี้ยพี่มันจะแข่งกันตลอดนะครับแบบเด็กสิบสี่กูก็ต้องขึ้นไปเล่นสิบหกเด็กสิบหกกูก็ต้องเล่นสิบแปดอะไรเงี้ยมันมันจะเหมือนมันจะขยับตัวตลอดอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนมันไม่เหมือนบ้านเราตรงนี้ผมว่าทัศนคติเขาดีครับเด็กที่นั่น
เออ อืม อา ๆเข้าใจ ดวงจะเป็น หนึ่งในสอง คนกับรีซอร์ที่ยังเล่นลีกสูงสุดอยู่ อ่าณปัจจุบันยังยืนระยะอยู่ได้
ครับ
มันเป็นต้นทุนที่อย่างน้อย เฮ้ย กูก็ยังดีกว่าเด็กไทยให้หลายคนว่าที่อาจจะฝีเท้าดีกว่าเรา แต่เราดันมีต้นทุนตรงนั้น แล้วเอามาปรับใช้เนี่ย จนถึงทุกวันนี้ทั้งเรื่องภาษาประสบการณ์ต่างแดน ความเป็นอยู่วิธีคิดเนี้ย ดวงเอาอะไรมาใช้จนถึงทุกวันนี้มาแชร์ให้น้องๆหน่อย
ทัศนคติอะไรพี่ที่แบบผมพยายามจะแบบซึมซับจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมึงต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่านิดๆหน่อยๆแล้วแม่งก็แบบเหมือนท้อแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยพี่แบบว่าเห็นเด็กที่นั่นแล้วมันแบบกว่าพวกเขาจะมาได้แม่งก็มัน ตั้งใจของมันจริงๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็นั่นแหละที่เหมือนแบบเหมือนพี่ซอผมก็แบบเหมือนแม่งเป็นไอดอลของผมคนนึงนะตอนเด็กๆผมแบบยังไปขอถ่ายรูปกับแกที่ขอนแก่นผมตอนนั้นผมอยู่ในกีฬาขอนแก่นแล้วผมไปคัดแล้วผมได้ที่หนึ่งที่นู่นอ่ะผมเห็นแกตั้งแต่ตอนนั้นนะผมแบบเท่ว่ะอะไรเงี้ยได้มาเล่นกับแกเงี้ยพี่ตอนอยู่เมืองทองเงี้ยโอ้โหทัศนคติแกแม่งโคตรดีเลยยังอยากเล่นตลอดเงี้ยเหมือนพี่ซอเงี้ยผมชอบมากครับพี่ช้างเนี่ยที่แบบมันเปลี่ยนชีวิตผมอย่างที่พี่บอกครับผมก็ว่ามันนั่นแหละพี่มันเหมือนมันมันมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมเลยไอโครงการเนี้ยที่แบบว่าทำให้ผมไม่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะไอ้นี่แหละครับ
ส่วนหนึ่งคนนะครับเป็นอดีตกองหน้าความหวังของวงการฟุตบอลไทยเหมือนกันนั่นก็คือรณชัยรังสีโยนะครับฝีไม้ลายมือสมัยก่อนเนี่ยเบียดเบียดกับธีรศิลป์แดงดาเลยนะครับแล้วก็ศักรินทร์ ใจโยธาด้วยที่หายไปก่อนหน้านี้แต่ว่าในตัวของแซมเองเนี่ยเขาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ฝันใหญ่ที่เขาจะเล่นในไทยลีกมันก็ค่อยๆเลือนหายไปกว่าจะกลับมาฟื้นสภาพร่างกายของตัวเองได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายช่วงจังหวะและชีวิตของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับวันนี้ในวัยของแซมในย่างสามสิบสามเนี่ยนะครับแซมเองก็ใช้ชีวิตกลับมาเต็มที่กับฟุตบอลในช่วงบั้นปลายจริงๆและเขาดูแลร่างกายตัวเองดีมากๆจนในที่สุดนะครับกลับมาเล่นฟุตบอลแบบต่อเนื่องถึงแม้จะไม่มีโอกาสได้เล่นกับทีมในลีกสูงสุดในช่วงหลายฤดูกาลหลังแต่วันนี้กับบทบาทใหม่กองหน้าจากสโมสรลำพูนวอริเออร์เขาก็พยายามเต็มที่นะครับที่จะทำฟอร์มของตัวเองให้สามารถกลับมาอยู่จุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เขาได้อะไรจากตอนที่เป็นอดีตเด็กฝึกของเอเวอร์ตันช่วงหนึ่งจากโครงการของช้างไทยไปเอเวอร์ตันเราไปฟังกันหน่อยครับ
เริ่มต้นคือพี่เตี้ยครับสะสมพจน์ประเสริฐตอนนั้นผมติด The Winner อยู่ถามว่าอยากมาคัดไหมแบบมันมันมีโครงการของช้างเราก็เลยไปลองดูอะไรเงี้ยไปคัดที่หนองจอกอะพี่คนมาประมาณ ห้าหกร้อย คนได้ครับก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะเข้ารอบหรอกก็ไปคัดเหลือหกสิบคนสุดท้ายอะครับตัดเหลืออีกสิบคนที่ต้องไปประกาศรายชื่อที่สมาคมอะเราเองก็ยังแบบมีชื่อไปที่นั่นแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ไปหรอกครับสามคนที่จำได้ก็มีดวงมีโก้มีผมแล้วก็มีมุ้ยวิสูตรบุญเปงดาครับเจ้าตองประตูด้วยอัตพลหนูพรมอ่ะ
จักรพันธ์แก้วพรหมได้ป่ะ
โน้ตด้วยครับโน้ตด้วย
จริงๆเป้าหมายพอเราไม่ได้คาดคิดว่าจะไปที่อังกฤษอะรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดได้ไปที่เอเวอร์ตันอะมันต้องไปแบบเป็นเกือบเกือบแรมปีอะไรเงี้ยเจ็ดเดือนแปดเดือน up อะไรเงี้ยมันได้ประสบการณ์อะไรบ้างที่เอามาใช้จนถึงทุกวันเนี้ย
เราไปซึมซับในสิ่งที่เราไม่เคยเจอด้วยแหละครับผมว่าด้วยความเป็นมืออาชีพเขาให้ความสำคัญตั้งแต่เด็กอะครับตั้งแต่ ยู สิบ ยู สิบสอง สิบสี่ คือถ้าสมมติถ้าคุณมีแววไม่ว่าคุณจะอายุแบบเท่าไหร่อ่ะเขาก็สามารถที่จะดันคุณขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ให้ได้อ่ะถามว่าในฐานะเด็กด้วยกันอ่ะผมคิดว่าเด็กไทยก็ไม่ได้แพ้ใครหรอกครับเล่นในยุโรปมันต้องมีเรื่อง work permit อะไรเงี้ยมันปัญหามันก็มีแค่ตรงนั้นแหละแต่เราถามว่าเรื่องฝีเท้าเรื่องทักษะอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นรองเขาเลยอะไรเงี้ยเรามีความคล่องตัวเหมือนเราเล่นอยู่ในไทยเราก็หลอกเขาได้แบบบอลเด็กด้วยกันเราก็หลอกหนึ่งหลอกสองหลอกสามแต่ไปที่นู่นคือแบบมันฝรั่งมันเข้าบอลหนักอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเล่นให้รู้จังหวะอะไรเงี้ย
หลังจากเนี้ยคือมันก็เริ่มมีเด็กไทยแบบมีความฝันอยากจะไปเล่นที่ต่างประเทศแล้วแต่ว่ามันไม่ได้มีโครงการอะไรเหมือนสมัยก่อนเหมือนที่ที่ช้างก็ทำแบบเนี้ยใจคิดว่ามันควรจะต้องมีโครงการแบบนี้ไหมถ้านอกเหนือจากเด็กที่แบบไปเล่นต่างประเทศเหมือนพวกเจ มุ้ยหรือว่าอุ้มที่เขาไปเงี้ยแต่ในเคสแบบเนี้ยเราอยากจะแนะนำอะไรบ้างให้ผู้ใหญ่ในวงการได้เข้าใจอะไรเงี้ย
ชุดผมที่ได้ไปเนี่ยคือโชคดีมากๆนะครับที่ได้โอกาสไปเป็นเวลาเกือบปีหนึ่งอะไรเงี้ยได้ไปซึมซับต่างๆอ่ะผมก็อยากให้มันมีโครงการอะไรที่แบบให้เด็กไทยได้ไปซึมซับได้ไปรู้วิถีชีวิตการเป็นฟุตบอลอาชีพ
จริงๆเดี๋ยวนี้เราก็เห็นเด็กไทยมันเก่งหลายคนแล้วนะแล้วมันก็เริ่มไปแสวงหาโอกาสในการไปเรียนต่อที่นู่นแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลที่เมืองนอกแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าเราพร้อมไหมอย่างที่ถ้าเราไปตอนนี้นะไปสู้ตั้งแต่เยาวชนอ่ะเราจะสามารถเล่นลีกอาชีพในต่างแดนได้
ผมว่าเชื่อนะว่าเด็กไทยนะตอนนี้คือมีความสามารถทักษะอะไรที่ดีครับแต่ว่าเหลือแค่โอกาสใครจะได้รับโอกาสตรงนั้นมากกว่าเขาได้มีโอกาสได้ได้ไปตรงนั้นอ่ะผมคิดว่าเด็กไทยก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้วครับ
สิ่งที่แซมคิดว่ามันได้มาจากตอนที่ไปเห็นที่เอเวอร์ตันอ่ะแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองจนถึงทุกวันนี้จนสามารถเล่นฟุตบอลลีกอาชีพต่ออยู่ได้อ่ะคือมันอาจจะไม่ใช่ลีกสูงสุดเลยก็ตามแต่ว่าเรายังยืนระยะกับวัยแบบสามสิบสามก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่เรายังเล่นได้ได้อยู่แบบเนี้ย
สิ่งหนึ่งที่ได้คือมันเรื่องทัศนคติของการเป็นเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับการที่เราไปสัมผัสเราการไปไปซึมซับไปเห็นพวกนักฟุตบอลอาชีพที่นู่นเขาเขาทำกันยังไงทำไมเขาถึงเล่นฟุตบอลได้นานอะไรเงี้ยมันก็กลับมามองย้อนถึงตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเรายังอยากอยู่ในเส้นทางเนี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองเสริมเวทเสริมอะไรให้ตัวเองให้แบบให้เรายืนระยะให้ให้มันนานที่สุดเหมือนสิ่งที่ผ่านมาที่ที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บเจ็บบ่อยๆเนี่ยต้องย้อนกลับไปถามตัวเองว่าเราเองเนี่ยดูแลตัวเองดีหรือเปล่ามานั่งทบทวนตัวเองพอเราโตขึ้นเรารู้สึกเราไม่ต้องไปโทษใครครับถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันก็อายุฟุตบอลมันก็จะสั้นลงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันบาดเจ็บมาตลอดอะไรเงี้ยพอผมมาดูแลตัวเองมากขึ้นอาการบาดเจ็บมันก็ไม่มีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาผมไม่โทษใครคือเราอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีมากกว่า
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของโครงการช้างไทยไปเอเวอร์ตันนะครับอีกหนึ่งโครงการที่ในอดีตมันเคยมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งว่าอยากจะเห็นเด็กไทยไปเล่นฟุตบอลที่อังกฤษแต่ในเมื่อวันนี้มันยังเป็นไปไม่ได้ด้วยหลายอย่างนะครับที่มันเป็นปัจจัยสำคัญเรื่องของผลงานทีมชาติ ranking เรื่องของ work permit ซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายกับการที่เราจะก้าวขึ้นไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่อังกฤษหากเราไม่ได้ไปเติบโตที่นั่นฉะนั้นวิธีการหลังจากนี้ครับเรื่องของนักเตะทีมชาติไทยเราต้องเปลี่ยนวิธีการในการที่จะไปเล่นต่างแดนที่ไม่ใช่อังกฤษเป็นเป้าหมายหลักซึ่งวันนี้เด็กไทยหลายคนชัดเจนนะครับว่าจะไปเจลีกไปเคลีกไปในจุดที่สามารถสัมผัสได้ก่อนไปลงสนามให้ได้ก่อนแล้วค่อยหาโอกาสไปสอหาการเล่นในลีกรองของยุโรปหรือว่าลีกชั้นนำของยุโรปที่อาจจะเป็นเกรด B ที่ไม่ใช่เกรด A ที่เรายังเอื้อมไม่ถึงกับชื่อเสียงของทีมชาติเราในขณะนี้ที่มันอาจจะยังจับต้องไม่ได้ในระดับเอเชียและก็ในระดับโลกซึ่งมันสำคัญจริงๆนะครับวิธีการมันมีการคัดกรองของมันอยู่ฉะนั้นอดทนและเด็กทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองต้องกล้าที่จะออกไปเผชิญกับความยากนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าคนที่ไปเนี่ยเขาไปเบิกทางไว้อยู่แล้วช่องทางไหนที่มันประสบความสำเร็จแล้วควรจะมีแบบต่อเนื่องอย่างเจลีกเนี่ยเราไม่ควรขาดตอนนะครับณตอนนี้เรามีชนาธิปเรามีธีราทรแต่มันควรจะมีคนไปเพิ่มทุกๆปีไม่ใช่ขาดช่วงแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันคงต้องมีแหละเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยโควิดมาทำให้การเดินทางมันลำบากแต่ผมเชื่อว่านอกเหนือจากการเดินทางไปค้าแข้งแล้วโครงการแบบนี้ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ลีซอพูดนะครับในตอนที่สามที่เขาบอกว่ามันควรจะมี เพราะว่าการอธิบายการเล่าให้เห็นภาพมันไม่เท่ากับการที่ตัวเราไปสัมผัสเองแล้วเราจะได้อะไรกลับมาปรับใช้กับตัวเองและมันจะมีเคมีของมันเองที่ทำให้รู้ว่าเราขาดอะไรเราต้องเติมอะไรและเป้าหมายสำคัญในชีวิตเราคืออะไรและทั้งหมดนี้ครับคือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับโครงการช้างไทยไปเอฟเวอร์ตันนะครับสี่ตอนใครสนใจก็ไปดูย้อนหลังกันได้ไล่เรียงทุกเหตุการณ์ในความทรงจำของอดีตในวงการฟุตบอลไทยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ